สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การคูณจำนวนคละกับจำนวนนับกันค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ พิจารณาผลคูณของ สอง คูณ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม สอง คูณ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม หมายความว่ายังไงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ หมายความว่ามี หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม อยู่กันสองกลุ่มนั่นเองค่ะ นั่นคือ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม บวก หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม ดังภาพเลยค่ะนักเรียน จากภาพนะคะ นักเรียนจะได้คำตอบ คือ สอง เศษสองส่วนสามใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ สอง คูณ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม จะได้ สอง เศษสองส่วนสาม
เรามาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการหาคำตอบนะคะ สอง คูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามอยู่ในรูปจำนวนคละ เราจะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะนักเรียน โดยนำตัวส่วนคูณจำนวนนับแล้วก็บวกด้วยตัวเศษนะคะ เราก็จะได้สองคูณเศษสี่ส่วนสามค่ะ วิธีคิดนี้ก็จะเหมือนการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนใช่ไหมคะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนก็คือการนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับนะคะ ส่วนก็คือยังเป็นตัวส่วนคงเดิมนะคะนักเรียน ตัวเศษคูณกับจำนวนนับก็คือสองคูณกับสี่ส่วนด้วยสามค่ะ สองคูณสี่เท่ากับ แปดใช่ไหมคะ เราก็จะได้เศษแปดส่วนสามค่ะ เศษแปดส่วนสามทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ ดังนั้นนะคะ ผลคูณของสองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม จะเท่ากับสอง เศษสองส่วนสามค่ะ เรามาดูตัวอย่างการคูณจำนวนคละกับจำนวนนับกันนะคะ หาผลคูณของ สอง เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่ค่ะ สอง เศษหนึ่งส่วนสองอยู่ในรูปจำนวนคละใช่ไหมคะ เราจะทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะ ค่อยจะนำมาคูณเพื่อหาคำตอบกันค่ะ ก็จะได้ สอง เศษหนึ่งส่วนสอง เขียนอยู่ในรูปเศษเกินจะได้เศษห้าส่วนสองคูณกับสี่ค่ะ เราจะนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับนะคะ โดยที่ตัวส่วนคงเดิมนะคะนักเรียน ตัวเศษก็คือ ห้า ห้า คูณกับจำนวนนับคือ สี่ และส่วนสองค่ะ ก็จะได้ ห้า คูณสี่ ส่วนสองค่ะนักเรียน ห้า คูณกับสี่ ส่วนด้วยสอง ครูไฮจะนำสองนะคะ มาหารสี่กับสองค่ะ สอง หารสอง เท่ากับหนึ่งค่ะ สี่นะคะ หารสอง เท่ากับสองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า คูณกับสอง ส่วนด้วยหนึ่งค่ะ ห้า คูณสอง เท่ากับสิบ ส่วนก็คือเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ คงเดิม เราก็จะได้คำตอบคือเศษสิบส่วนหนึ่งค่ะ หรือสิบนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะ ผลคูณของสอง เศษหนึ่งส่วนสอง คูณสี่ เท่ากับสิบค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน หาผลคูณของแปดนะคะ คูณห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะต้องทำจำนวนคละนะคะ ให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนค่ะนักเรียน ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เขียนอยู่ในรูปเศษเกินนะคะ ก็จะเท่ากับแปดคูณกับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ค่ะ เราจะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยที่ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ก็จะได้แปดคูณยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสี่ค่ะ ครูไฮนะคะ จะนำสี่นะคะมาหารนะคะแปดกับสี่ค่ะ สี่หารสี่เท่ากับหนึ่งนะคะ แปดหารสี่เท่ากับสอง ก็จะได้สองคูณยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยหนึ่งค่ะ ยี่สิบเอ็ดคูณสองนะคะ ก็จะเท่ากับสี่สิบสองค่ะ ส่วนหนึ่งนั่นเอง สี่สิบสองส่วนหนึ่งนะคะ หรือจะตอบสี่สิบสองค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะ ผลคูณของแปดคูณห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสี่สิบสองค่ะ ต่อไปนะคะ หาผลคูณของสองเศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสิบสอง วิธีทำค่ะ เราจะทำจำนวนคละนะคะ ให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ สองเศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสิบสองนะคะ ทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะเท่ากับเศษสิบเก้าส่วนเก้าคูณสิบสองค่ะ เราจะนำตัวเศษนะคะ คูณกับจำนวนนับแล้วตัวส่วนคงเดิม ก็จะเป็น สิบเก้า คูณ สิบสอง ส่วนด้วย เก้า ค่ะ ครูไฮนะคะจะนำสามนะคะ มาหาร สิบสอง แล้วก็ เก้า ค่ะ เก้า หาร สาม ได้ สาม ค่ะ สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ ค่ะ ก็จะเท่ากับ สิบเก้า คูณ สี่ ส่วนด้วย สาม ค่ะ สิบเก้า คูณ สี่ ได้ เจ็ดสิบหก ใช่ไหมคะนักเรียน คำตอบที่เราได้ก็คือเศษ เจ็ดสิบหก ส่วน สาม ค่ะ เศษ เจ็ดสิบหก นะคะ ส่วนด้วย สาม ยังอยู่ในรูปเศษเกินอยู่ ครูไฮจะทำคำตอบให้เป็นจำนวนคละค่ะ โดยนำ เจ็ดสิบหก หาร สาม นะคะ ก็จะได้ ยี่สิบห้า เศษ หนึ่ง รูปจำนวนคละของเราก็คือ ยี่สิบห้า เศษ หนึ่ง ส่วน สาม ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผลคูณของ สอง เศษ หนึ่ง ส่วน เก้า คูณ สิบสอง จะเท่ากับ ยี่สิบห้า เศษ หนึ่ง ส่วน สาม ค่ะ
สรุปนะคะ การคูณจำนวนคละกับจำนวนนับทำได้โดยทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน แล้วหาผลคูณโดยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิมค่ะครูไฮนะคะ ฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำจำนวนหกข้อ อย่าลืมทำกันด้วยนะคะนักเรียน